ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ Buff Ghost รายการที่เราจะถอดสมองและมาสยองไปด้วยกัน วันนี้ อยู่กับ คุณ อันนี้คุณอะไรครับ
ผมพันตำรวจเอกจัตวาไมตรีไมตคู
โหยศ
ศรัญญู
แล้วไม่โทรไม่มีอะ
ไม่มีครับเพราะว่าพอดีเงินมันหมดไม่ได้เติม
ก็เลยไม่โทรเลย
ก็เลยไม่ได้โทรใช่
อ๋อนี่ยศใหญ่มากนะเนี่ย
ใช่ครับก็เป็นยศบรรทุก
อ๋อยศบรรทุก
ใช่
ก็คือขับมาหยายคัน
ใช่มันต้องเป็นคันใหญ่ถ้าเล็กก็เป็นยศมอไซค์
ครับ อ๋อยศมอชัยแต่ว่าวันนี้ขับยศบรรทุกมา
อืม เป็นยศบรรทุก
อ๋อโอเคฮะ
18 ล้อ
10 ล้อ
18 ล้อ
18 ล้ออ๋อ18
ครับ
ล้อโอ้โห วันนี้เรื่องที่คุณสรยุทธจะมาเล่าให้
คุณเรียกต้องเรียกยศผมด้วย
มีสั้นกว่านี้ไหมฮะ
ไม่มีครับ
คุณพันตำรวจเอกไมตรีจัตวา ไมตคู ศรัญญู
ครับ
วันนี้มีเรื่องอะไรที่จะมาเล่าให้ผู้ชมได้ฟังวันนี้
ก็เป็น อย่างอาชีพผมมันไม่ได้ทำงานเป็นเวลาอยู่แล้ว
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นการจับผู้ร้ายเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปจับเฉพาะตอนกลางวัน ผมก็ต้องไปจับตอนกลางคืนไม่ว่าจะดึกดื่นแค่ไหนก็ต้องออกไป
เขาเรียกว่าเป็น
มันก็ต้องไปเจอประสบการณ์อะไรมากมายครับ
นี่เป็นตำรวจที่ดีนะฮะที่คอยรับใช้ประชาชนอยู่ตลอดเวลา
ถูกต้องไม่ว่าจะ ที่ รกร้างหรือว่าที่
อืม
ไปยากแค่ไหนในป่าในเขาก็ต้องไป
อืม เอ้ยอย่างไปที่รกร้างนี่ที่รกร้างนี่เป็นยังไงฮะ
คือต้องบอกว่า ต้องแยกเป็นสองอย่าง
อืม
ที่รกกับที่ร้าง
อืม
ที่รก
อืม
มันก็ต้องเป็นที่ที่เราไม่ค่อยทำความสะอาดเท่าไหร่
อืม
ไม่ค่อยตัดไม่ค่อยเล็ม
อืม
มันก็จะเป็นที่รก
อ๋อ
แต่ที่ร้างเนี่ย มันรกแหละ
อืม
แต่เราก็ทำความสะอาด ก็คือล้าง
อ๋อ ก็คือ
น้ำล้าง สบู่อะไรอย่างเงี้ย
ต่อให้รกเราก็ยังล้างไม่เป็นไรเพราะว่าเวลาเราลุยเข้าไปเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ อืม
ถ้าเกิดมันมีกลิ่นขึ้นมามันจะไม่สะดวกต่อการเข้าไปลุยใช่ไหมฮะ
ใช่ทีเนี้ยถ้าเป็นที่ที่ไม่ใช่ที่รกร้างเลย
อืม
คือที่รกยังพอเข้าใจได้แต่ถ้าไม่ล้างเลยนี่แย่
อืม โอ้โหไม่ไหว
จะ
มันจะ
การปฏิบัติหน้าที่มันจะค่อนข้างมี อุปสรรค ในเรื่องกลิ่น
ปกติ คุณตำรวจนี่ขออนุญาตเรียกคุณตำรวจนะฮะ
ไม่ได้ครับต้องเรียกยศด้วย
ปกติคุณ พันเอกไมตรีจัตวาไมตรีคูศรัญญูเนี่ยปกติไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ชอบไปที่แบบรกร้างอย่างนี้คนเดียวไหม
อืม แล้วแต่เขาเรียกว่าแล้วแต่ภารกิจ
อืม
ถ้าภารกิจที่ต้องไปคนเดียวผมก็ต้องไปคนเดียวคือถ้ามีเยอะผมก็จะต้องตามกำลังเสริมมาช่วยเพราะว่าผมคนเดียวอาจจะรับมือไม่ไหว
อืม
หรือสักเต็มที่2คนผมก็ได้ผมก็ชอบ
อืม
ให้ผู้ร้ายแซนด์วิชผม
โหเรียกว่า เป็นคนใจกล้ามากที่แบบไป2-1เลยผู้ร้าย2คุณ
ครับ ผมไม่กลัวอยู่แล้วครับ
โอ้โห แล้วทีนี้มาเข้าเรื่องของ คุณพันตำรวจ เอกไมตรีจัตวาไมตรีคูศรัญญู
ครับ
ดีกว่าครับว่าเรื่องของคุณเนี่ยวันนี้ที่จะมาเล่าเป็นชื่อเรื่องว่าอะไรครับ
ชื่อเรื่องว่า เฮ้ย มันมาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้ว แค่ฟังชื่อเรื่องนี้แบบมันกำกวมนะมันรู้สึกว่า โห มันน่าจะต้องมีอะไรบางอย่างที่อยู่ในเรื่องราวนั้นที่มันแบบ ผมว่าน่าจะลึกลับมากๆอ่ะเดี๋ยวก่อนที่คุณจะเริ่มเล่าเนี่ยผมขอถามหน่อยได้ไหมอันนี้คือกระบองอะไรอันนี้
อ๋ออันนี้ก็เป็นอาวุธคู่กายของผมนะ
อืม
คล้ายๆกระบองครับถ้าคุณเห็นนี่ไม่แน่ใจว่ากล้องจะซูมเห็นไหมมันจะมีลายเห็นไหมครับ
อืมใช่
คล้ายๆกระบอง
อ๋อใช่จริงด้วย
คล้ายๆกระบองครับอันนี้คือกระโปง
อ๋อเป็นลักษณะอย่างนี้เลย
กระโปกกระโปด
กระโปด
กระโปด
อ๋อไม่ใช่กอไก่นะดอเด็กใช่ไหมกระโปด
อันนั้นมันหยาบคายไปหรือเปล่าครับ
อ๋อโอเค
คืออันนี้ผมไม่ได้ใช้ไว้ ทำร้ายร่างกาย ผู้ร้ายนะครับ
เอ้า ไม่ได้ใช้ป้องกันตัวเองอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไม่ใช้มันไม่ได้เจ็บมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นเห็นไหมครับ
อ๋อ
คือตีไปก็คือ
ผู้ร้ายก็ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บอยู่แล้วอันนี้ไว้ใช้สำหรับแบบยิ่งเวลาไปปฏิบัติการตอนกลางคืนเนี่ย
อืม
ต้องใช้เลย เพราะว่า มันค่อนข้าง เอาไว้ขู่ผู้ร้ายได้
เฮ้ย
แล้วก็
ตอนขู่นี่ยังไงตอนขู่
ผู้ร้ายจะค่อนข้างขวัญผวา
พอเห็นไอ้กระโปดเนี่ยนะ
ไม่ต้องเห็นเลยครับ
เหรอ
มันจะมีระบบ ส่งเสียงออกมาจากกระโปดอันนี้
ตอนเจอผู้ร้ายเนี่ยนะ
ใช่เวลาสมมติผมเห็นผู้ร้ายเฮ้ยมาละ ผมแอบไม่ให้เขาเห็นแต่ผมจะส่งเสียงนี้ไป
อืม แล้วพอผู้ร้ายได้ยินเขาจะทำยังไงทีนี้
เฮ้ยนี่เสียงอะไร
เฮ้ยเขาจะตกใจเลย
เขาจะแบบหาที่มาของเสียงไม่ได้เพราะเสียงมันค่อนข้างแบบ เขาจะไม่รู้เลยว่านี่คือเสียงอะไรเสียงหมาก็โห้งโห้งเขารู้
อืม อืม
เสียงไก่กุ๊กกุ๊กเขารู้แต่อันนี้คือไม่รู้
อ๋อ
นี่ อันนี้คืออันดับแรก
อืม
เราจะส่งเสียงไปก่อน
อืม
แต่ถ้าเขาไม่กลัวเนี่ย ผมต้องใช้ ขั้นตอนสุดท้าย
ทำยังไงฮะ
ผมจะยัดเข้าไป
โอ้ย เดี๋ยวอันนี้คือตอนต่อสู้กับผู้ร้ายแล้ว
ใช่ผมจะยัดเข้าไปทางทวารทั้งห้าของเขา
โห
ผมไม่ได้ยัดทางนี้
อืม
ผมยัดทางนี้
แล้วถ้าสมมติเป็นด้านนี้เข้าไปอย่างนี้
เพราะมันจะง่ายกว่าเลยมันจะ อันนี้มันจะหนักกว่าแต่ผมยัดอย่างนี้
อ่า
แต่ถ้าเขายังขัดขืนอีก
อืม
ผมมีมาตรการขั้นเด็ดขาด
ก็คือ
เขาต้องยอมแน่ๆนี้ผมจะควงอย่างนี้เข้าไป
อ๋อ คือเข้าไปอย่างนี้แล้วก็
มันพร้อมเสียง
เข้าไปข้างใน อ๋อ โห
อันนี้ก็เลยต้องเอาเป็นอาวุธที่คอยติดตัวไว้ตลอด
ผมว่า น่าจะโอ้โหผมว่าผู้ร้ายน่าจะตายตั้งแต่ เข้าแล้วถ้างั้น อ่ะทีนี้มาเข้าเรื่องเดี๋ยวครับเรื่อง
ครับ
เฮ้ย มันมาแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่
ผมพูดถูกไหม
ใช่ครับ
เรื่องเฮ้ยมันมาแล้วเนี่ย ผมอยากรู้เลยครับว่าเรื่องราวเนี้ย คุณพันเอกไมตรีไม้จัตวา
พันตำร วจเอก
พันตำรวจเอกไมตรีไม้จัตวาไม้ตะคูศรัณยู ไปเจอมาได้ยังไงฮะ
คือต้องย้อนกลับไปเมื่อ ตอนที่ผมรับราชการใหม่ๆ
อืม
ตอนนั้นผมขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่
เฮ้ย
เพราะผมอยู่หน้ากระทรวงแล้วก็ราชการมาขึ้นรถผมก็เลยรับราชการเข้าไปข้างใน
อ๋อ
ต้องย้อนกลับไปตอนนั้นก็คือก่อนที่ผมจะเป็นพันตำรวจ
เป็นรับราชการ
เป็น
อย่างเดียวเลยป่ะฮะ
ใช่ครับรับราชการอย่างเดียวก็อยู่หน้ากระทรวงก็จะส่วนว่าเป็นข้าราชการหมดเลย
อ๋อไม่มีพนักงานเอกชนเดินผ่านเลยหรือ
ไม่ครับผมไม่รับเพราะว่าถ้าผมรับผมไม่ใช่
อืม ไม่ใช่รับราชการแล้ว
คน ใช่ครับ
อ๋อ
แต่วันนั้น รู้สึกว่า เขามีงานเลี้ยงกันงานเลี้ยงปีใหม่
อืม
งานเลี้ยงปีใหม่ที่ราชการ
อ่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าสถานที่ที่ผมอยู่ตรงนั้นน่ะเขาติดกับวัด สถานที่ราชการนะติดกับวัด
ติดกับวัด
ติดกับวัด
อืม
แล้วก็ เขาจัดงานรื่นเริง ในวัด
จัดงานรื่นเริงในวัด
แน่นอนว่า เวลาดื่มกินอะไรมันก็ ล่วงเลยเวลาไปจนแบบ 5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ซึ่งผม ก็ต้องรับหน้าที่รับส่งข้าราชการ
อืมถึงดึกเลยฮะ
รับ ถึงดึกเพราะว่าบางคนไม่มีรถส่วนตัวมา ก็ต้องรับส่งไปปากซอยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าค่อนข้างไกลก็ผมรอเวลาที่ลูกค้าข้าราชการคนนั้นเขาจะโทรมาบอกให้ไปรับ
อืม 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 อืม
เขาบอกว่าน่าจะสักประมาณไม่เกินเที่ยงคืน เดี๋ยวจะโทรมา
อืม อ่า
ผมก็ นั่งรออยู่เที่ยงคืนก็แล้วก็ยังไม่มีโทรศัพท์โทรเข้ามา
อืม อืม
เที่ยงคืนครึ่ง ก็ยังไม่มี
อืม
ตีหนึ่งผมเริ่ม ยังไงวะตีหนึ่ง ก็เลยขับรถไป
อืม
ลองขับไปดูเฮ้ยทำไมยังไม่มาอีกไปถึงเข้าซุ้มประตูวัด
อา
เข้าไป ไม่มีใครอยู่ ไม่มีเวทีไม่มีอะไรทั้งนั้น
อ้าวที่บอกว่างานเลี้ยงนี่ในวัดไม่มีเลย
เฮ้ย คือผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเฮ้ย เขาเลิกกันแล้วหรือยัง
อืม
คือเก็บของอะไรแล้วคนนี้ลืมโทรหาหรือเปล่า
เขาเลิกกันแล้วเหรอเขาคบกันนานไหมอันนี้
ไม่ครบครับ
อา
ตอนแรกมี20แต่ผมไปมันมี18
อ้าว
ไม่ครบ
เหลือ18แล้ว
ทีนี้ผมเอ๊ะยังไงนะก็เลย ลองเดินเดินรอบๆเฮ้ยมันมีร่องรอยที่แบบมีคนมาอยู่
อืม
ระหว่างนั้น โทรศัพท์โทรเข้ามาพอดี
อืม
เขาบอกว่าคนที่ว่าจะ ให้ผมไปรับ
ครับ
บอกให้มารับ ตรงนี้หน่อยเนี่ยอยู่ตรงหลังโบสถ์อ้าว
อืม อา
ยังไม่กลับนี่ ผมก็อ๋อโอเค
อา
ผมก็เดินไป หลังโบสถ์
อืม
ตอนนั้นประมาณตีหนึ่ง นิดๆแล้วเกือบตีหนึ่งครึ่ง
ครับ
ถ้าเป็นคนปกติเขาน่าจะคิดแล้วว่าเฮ้ย มันแปลกๆแล้วใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยมันไม่
เพราะอยู่ๆให้ไปรับหลังโบสถ์
มีคนอยู่
ครับ
เลยแล้วแบบ
ใช่
ผมก็เดินไปเห็นคนหนึ่งอยู่ เฮ้ย มันมาแล้วเว้ย
อา มาแล้ว
หลังโบสถ์ผมเดินไปเลี้ยวซ้ายไป
อืม อา
ผมเห็นไอ้ตรงหลังอ่ะ เฮ้ย
อา
มันมาแล้วเว้ย
เดี๋ยวนะคุณเดินไปหลังโบสถ์
แล้วเห็น ละเห็นข้างหลังเนาะ
อาเห็นข้างหลังเขา
เห็นแล้วมันเห็นผมเฮ้ย มันมาแล้วเว้ย
อา
มันหันมา
เขาหันมา ใครหันมา
ที่เห็นข้างหลัง
อา
เฮ้ยมาแล้วเว้ย
มองปุ๊บ
เฮ้ยมา
อา
หันมาปุ๊บ มันเป็นสิ่งที่ผม ไม่คิดมาก่อนเลย
เนี่ยคือคุณก็ไปหลังโบสถ์
เฮ้ย ไปเลยว่า
คนที่โทรมาอยู่หลังโบสถ์
ก็อยู่หลังโบสถ์ไงผมบอกเขาโทรหาให้เฮ้ยไปหลังโบสถ์หลังโบสถ์นะผมเดินไป
อา อืม อา เดินอ้อมไป
ปึ๊บไปเลี้ยวซ้ายไปนิดนึง
หลังโบสถ์ อาเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายนิดนึงเห็นข้างหลังเขา
อาข้างหลังเขาเห็นข้างหลังเขาอยู่ตรงนู้น
เฮ้ย เนี่ยเห็นอยู่นู่นนะ
อา
เฮ้ย มาแล้วเว้ย
แล้วเขายืนอยู่ตรงนู้น
ยืนอยู่นู้น
อา
อยู่นู้น มันหันมาเขาหันมา
เขาหันมา
ผมพูดเลย
อา
เฮ้ย มันมาแล้วเว้ย
อันนี้คือพูดกับเขา
พูดผมพูดคนเดียว
อ๋อพูดคนเดียวพึมพำในใจ
คือมาทำเฮ้ยมันมาแล้วเว้ย
อืม
ผมก็ยืนเดินเดินผมเดิน แล้ว เขาไม่เดินนะเขาไม่เดิน
เขาไม่เดิน
เขาหันมา
อ่า
แต่ผมไม่เห็น ผมหลับตาอยู่
คือคุณเดินไป
ใช่
แต่คุณไม่เห็น
ไม่เห็นผมหลับตาผมเดินหลับตาไป
เดินหลับตาไป
แล้วบอกเฮ้ย มันมาแล้วเว้ย
คือหลับตาอยู่แต่รู้ว่ามันมาแล้ว
หลับตาอยู่ ใช่ มันมาแล้วเว้ย
คือมันมาแล้ว
ใช่
มายังไงอันนี้มา เขามาเป็นยังไง มาเป็นแบบเป็นรูปเป็นตัวเป็นหรือยังไง
คุณฟังผมปะเนี่ย
ก็ฟังอยู่ไงผมฟังอยู่ไงคือผมรู้ว่า
เขาโทร
เขาโทรมา
มาให้ผมไปหลังโบสถ์ คุณได้ฟังไหม
คุณเดินไปหลังโบสถ์
ผมเลี้ยวเลย
เลี้ยวซ้ายไปนิดนึง
อ่ะคุณก็ฟังอยู่ดิ ผมเห็นเขา เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายไปนิดนึง
เห็นข้างหลังใส่เสื้อสีขาว
ข้างหลังเขาเสื้อสีขาว
เฮ้ย มันมาแล้วเว้ย ผมพูดคนเดียว
พูดคนเดียว
ผมไม่เห็นเขา
ยังไม่เห็นอ้าว
ผม หลับตา
แล้วเมื่อกี้ที่เห็นเมื่อกี้
ผมจินตนาการเฮ้ย มันมาแล้วเว้ย
แต่คือรู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้น
ไม่รู้
อ้าว
ผมเฮ้ยมันมาแล้วเว้ยผมคึมหำเผื่อเขาจะได้ยินผม หลังจากนั้นผม ลืมตาครับ
อ้าว
เริ่ม ลืมตาปุ๊บ
เจอเขาหันมาเดินมา
นี่คุณฟังผมปะ
ผมฟังอยู่ไงแต่ผมถามว่าคุณลืมตามาคุณเจออะไร
เขาโทรหาผม
ย้อนกลับไปที่โทรหา
ให้ไปหลังโบสถ์
เดี๋ยวคุณเดินไปหลังโบสถ์ละ
เดินไปหลังโบสถ์ ผมเดินเลี้ยวอะไร
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย นี่ไง ใส่เสื้อ
สีขาว
สีขาว
ของยืดเปล่า
ข้างหลังเห็นข้างหลังเขา แล้วผมก็ เฮ้ย มาแล้วเว้ย
แล้วก็คุณก็หลับตาใช่ไหม
ผมหลับตาอยู่ผมพูดด้วยเฮ้ย มันมาแล้วเว้ย
แล้วยังไงต่อ แล้วคุณก็ลืมตาใช่ไหม
คุณฟังผมปะเนี่ย
คุณก็เล่าต่อสิว่าคุณลืมตาแล้วคุณเจออะไร
ผมยังไม่ได้บอกเลยมันยังไม่ถึงตรงนั้น
โอเคงั้นต่อ
เขาโทรหาผมไง
โทรหา
ให้ไปหาตรงหลังโบสถ์
หลังโบสถ์
เดินไปเลี้ยว
เลี้ยวซ้าย
เนี่ยคุณก็จำได้เขาใส่เสื้อ
สีขาว
เฮ้ย มันมาแล้วเว้ย ผมหลับตาอยู่ พูดคนเดียว
มันมาแล้วเว้ย
เฮ้ย มันมาแล้วเว้ย
เฮ้ย ผมเดาว่าน่าจะเป็น ผีจีนใช่ไหม
คุณฟังผมปะ
เอ้า
คุณไม่ได้ฟังผมเลยเหรอ
ผมฟัง
ผมไม่อยากมารายการนี้ละ คุณไม่ได้ฟังผมเลย
ผมฟังอยู่ แต่คุณก็อธิบายได้ไงคนดูเขาจะได้เข้าใจว่าไอเนี้ยเขาผีทำอะไร
เฮ้ย มันมาเลยเว้ย เฮ้ย มันมาแล้วเว้ย
อย่างนี้ ใช่ไหม แล้วเขามายังไงเขามายังไง แต่อันนี้จะจบยังอันนี้จบยัง
ยังไม่ได้เริ่มเลยครับ ผมไม่อยากเล่าต่อละ ผมว่า นี่ไม่ใช่ที่ของผม ไปยากแค่ไหนในป่าในเขาก็ต้องไป
<laughs>
อ๋อ ต่อดิ
อ่ะต่อ เดี๋ยวอันนี้คือตอนต่อสู้กับผู้ร้ายละ
ใช่ผมจะยัดเข้าไปทาง ทวารทั้งห้าของเขา
โห อันนี้
แต่ผมไม่ได้ยัดอย่างนี้เข้าไปผมยัดอย่างนี้ นี่ผมเห็น
ไปถึงปุ๊บ
หลังเขา เฮ้ย มันมาเลยเว้ย
<laughs>